ไปดูในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างกันบ้างนะคะกับกิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวงค่ะ หลายจังหวัดภาคใต้ตอนล่างค่ะประกอบพิธีวางพานพุ่มและจุดเทียนชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดสงขลานายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและจุดเทียนชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการศาลทหารตำรวจและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำผู้ร่วมพิธีถวายเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์และประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มทองพุ่มเงินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพจากนั้นจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจุดโคมเทียนเพื่อส่งต่อให้กับข้าราชการร่วมแสดงความจงรักภักดีพร้อมร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยต่อจากนั้นนำกล่าวคำว่าทรงพระเจริญสามครั้งโดยผู้ร่วมพิธีร่วมกล่าวถวายพระพรเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย
ส่วนที่จังหวัดพัทลุงนางนิสากรวิสิทธิ์สรหัสผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลนำและร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงปลัดจังหวัดพัทลุงรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสถานศึกษาและภาคประชาชนร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้มอบโคมเทียนแก่หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและผู้เข้าร่วมพิธีและยืนและยืนจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพร้อมนำร้องเพลงสดุดีแม่ไทยและกล่าวคำว่าทรงพระเจริญครับ
ส่วนที่จังหวัดตรังค่ะนายทรงกลดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกเหล่ากาชาดและประชาชนเข้าร่วมพิธี จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ประธานในพิธี ถวายเครื่องราชสักการะ พานพุ่มเงินพุ่มทอง เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล จบแล้วร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และกล่าวทรงพระเจริญสามครั้ง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่จังหวัดสตูลนายสักกะกับปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเรือนตุลาการทหารตำรวจและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วม ภายในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มทองพุ่มเงินและถวายธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์จากนั้นจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพร้อมร่วมกันขับร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยตามลำดับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ไปต่อที่จังหวัดปัตตานีค่ะ นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล โดยมีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายธูปเทียนแพ ถวายพานพุ่มทองพุ่มเงิน เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ จากนั้นจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และต่อด้วย ก่อด้วยการกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวนำผู้ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจนจบ แล้วประธานในพิธี ต่อด้วยการให้เทียนผู้ร่วมพิธี และร่วมร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยสองจบจากนั้นได้กล่าวนำเปล่งเสียงทรงพระเจริญสามครั้งเป็นอันเสร็จพิธี
ส่วนที่จังหวัดยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและภาคประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมประกอบพิธีวางพานพุ่มทองพุ่มเงินถวายเป็นราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา โอกาสนี้ประธานในพิธีได้ถวายความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์เปิดกรวยกระทงดอกไม้วางพานพุ่มทองพุ่มเงินจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้จุดเทียนนำกล่าวถวายพระพรชัยมงคลและร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขณะที่ก่อนหน้านี้ข้าราชการและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันวางพานพุ่มทองพุ่มเงินเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
และที่จังหวัดนราธิวาสค่ะว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายกเหล่ากาชาดพร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมซึ่งพิธีจัดขึ้นที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวอาศิรวาทราชสดุดีและนำผู้ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลจุดเทียนถวายพระพรชัยและร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีพระแม่ไทยด้วยความจงรักภักดี